เอาละสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าพี่ดาวยิ้มจะมาดูผมนะครับ แต่ถ้าไม่มาดูก็ไม่เป็นไรครับเพราะผมมันโนเนม ถ้างั้นก็ไปดูคลิปกันเลย
<laughs> 943511ให้ไว มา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 ชื่อดาวจ้ะ
เราได้เล่นกับดาวยิ้มอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ตื่นเต้นชิบหายเลย
วิเชียรเสียบไผ่
เดี๋ยวมา
เรามีวิ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ถ้าไม่คิดจะทุ่มสุด
เอา carry เลยนะ
ก็ยอมแพ้ไปซะ
มาดูกันว่าพี่ดาวยิ้มเขาจะเล่นตัวอะไร
เชียนฝั่งนั้นก็มีวิเชียรเพิ่มเติมคือฝั่งเราเนี่ยมีวิเชียร เยอะกว่าฝั่งเรามีวิเชียร2คนครับเพิ่มความอัปรีให้กับทีมเนี่ยประมาณ 200% ปลาหมึกมาแล้วจับปลาหมึกมาแล้ว
ตาแรกของเกมด้วย อุ้ยอุ้ยพี่ดาวยิ้มเขาเล่น
The power of science compels you.
เอาดิวอลไฮเลย เฮียตื่นเต้นที่ไหน เฮียพี่ดาวยิ้ม มา
ต้อนรับสู่ ROV
มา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  เย้พี่ดาวยิ้มไปละ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมต้องเจอโมเลนสินะช่วงนี้ พี่ดาวยิ้มเขาทำอะไร
Better,
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
stronger.
นี่โมเลนไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
ได้เลย
อุ้ย
First blood.
ขอโทษด้วย
เฮียกาลีมาแทน
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
กูจะมาแพ้ต่อหน้าพี่ดาวยิ้มอีกแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คราวก่อนกูยังจำได้อยู่เลย ถอยกันดีกว่า
ระวังพุ่มไม้ด้วยได้เลย
Gonna come out.
ขอบคุณ ยังจำเขาก่อนที่พาพี่ดาวยิ้มชนะไม่ได้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเขา
An ally has been defeated.
ได้เลย
ปันนึงปัน เดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยในคิด พี่ดาวยิ้มเขาทำ ก่อนนะพี่ดาวเขาตายหนึ่ง
In the 22nd century.
ไปเลยเด้อ เอาเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี เลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยโอ้ยเมื่อไหร่เราจะเลเวล4เนี่ย
Ally has been defeated.
เด้พี่ดาวพี่ดาว
An ally has been defeated.
พี่ดาวพี่ดาวเปิดเปิดเปิดพี่ดาว
I see dead demons.
โอเคมาละได้ละ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยกัน เราต้องพี่ดาว พี่ดาวกู อย่าทำพี่ดาวกู กูขอได้ไหม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูขอเหอะโอ้แต่กูตาย
An enemy has been defeated.
ใช่อย่าทำพี่ดาวกูแต่กูตาย
ปัง โอ้ยเดชะบุญครับที่อันที่ไม่ได้มาพอดีครับ โอ้ยโอ้ยบังให้โลมหน่อยโลมเลือดเหลือน้อยเหลือเกิน
เราจะดูพี่ดาว ว่าเขาทำอะไร สงสัยพี่ดาวเขาเน้นจบป้อมแน่เลย วันนี้ชื่อ
An enemy has been defeated.
กระสุน80นะ อีเหี้ยหมูเลนนิเวน เชื่อหน่อยดิ โดนกดชิบหายแล้วเนี่ย
ได้เลย
ไอ้เหี้ยกูต้องมาเจอตัวเวท
An ally has been defeated.
ไม่นะพี่ดาว
Ugh, that stain is never gonna come out.
พี่ดาวกูตาย
ไม่ได้เอามาปั๊มแรงนะเอามาตีกับเจเบสเนี่ย เอาชิบหายแล้วความหิวเป็นเหตุไอ้ชั่ว
You have been defeated.
ไก่555โอ้โหเปิดมา สุดยอดจริงๆ
I see dead demons.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ยอย่างน้อยตายคู่แล้วปะ
Shut down. Ultimate.
อั่งเปาเอ้ย ข้ารักเจ้าเหลือเกินอั่งเปา รวมถึงเจ้าพอตเตอร์ก็ด้วยข้ารักเจ้าจริงๆพอตเตอร์ และที่ขาดไปไม่ได้เจ้านะโม
ได้เลย
ข้ารักเจ้าเหลือเกิน พวกเจ้าทั้งสามคนนี้เป็นผู้ที่มีจิตใจอันงดงาม
เล่นมือปืนอาปาเช่ออกของเวทหน่อยครับ
An ally has been defeated.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้าน
ทั้งอังเปาพัตเตอร์อ๋อมและนาโม ข้ารักเจ้าจริงๆจุ๊บจุ๊บจุบุจุบุ เฮ้
โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พี่ดาว
Faster, and definitely stronger.
แต่ก็ดีใจนะได้เล่นกับพี่เขาอีกครั้ง ดีใจมากเลย ดีใจ โอเคแต่ก็ พี่ดาว พี่ดาวกูห้าวไปไหน พี่เขาเนี่ย
An enemy has been defeated.
มาแล้ว
An enemy has been defeated.
คิดถึงปลาหมึกหรือเปล่าปลาหมึกมาแจ้โหดแล้วนี่ทำไมตีไวจังอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่โอ้โหโอ้โห เฮ้ยทำไมถึงได้เท่ขนาดนี้ครับเนี่ย อุ้ยสาธุ99นี่เขาเรียกอะไรเจ้านี่รักษา เจยุ้ยรักษาเฮ้ยน่ารักจังเลยแหมนี่แหละครับวิเชียรเหมือนกันก็ต้องช่วยเหลือกัน
เร็ว
You have defeated an enemy.
ผมแก่แล้วนะ
เดี๋ยวให้สีวางลิงก์ดิสไว้ในคอมเมนต์นะครับ What อี อุ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเพื่อนเจ็บแล้ว
เข้าใจแหละมันก็คงแบบไม่ได้เล่นจริงจังอะไรแบบนั้น อุ้ย พี่ดาวพี่ดาว
Has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
หยุดเดี๋ยวนี้อย่าทำร้ายเพื่อนเราเด็ดขาดนี่คือแก๊งวิเชียรเข้าใจไหม เราคือซีฟู้ดแอนด์วิเชียร ไม่มีใครสามารถทำอะไรเราได้ ไปเถิด กลับ <laughs> กลับทั้งตัวใหญ่ๆอย่างนี้
พี่ดาวก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูวิดีโอย้อนหลัง เฮียโอ้โห
Ally has been defeated.
ใจเย็นๆเรา super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
I see dead demons.
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ยูเอตาย โอเค เจยุยตาย
เจยุ้ยตายแล้วใครทำเจยุ้ยครับเนี่ย
ถอย
อุ้ย ไอ้เหี้ยโบกบาลอน เฮ้ยโบกบาลอนนี่เหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยจำผิดตัว โอ้ยบาลอนอีกแล้ว เออกูตายได้
อ้าวใครทำแวนเราครับเนี่ย
Enemy
กาลีล่าเลย
ระวัง Dark Slayer ได้เลย
พวกเราต้องล่า แก้แค้นให้แวนอยู่ไหนวะนู่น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  มาดิ <laughs> เอาไปนู่นเลย เสียใจอ่ะ
เท่ากันเลย
Ally has been defeated.
ไม่นะยุ้ย
You have defeated an enemy.
พี่ดาว พี่ดาวกูห้าวเกิน
An ally has been
โอ้ย หยุดตรงนี้ หมึกจะทำการ 4-1 โอเคเพื่อนมาแล้ว <laughs> อย่าทำร้ายหมึกโอ้ยฆ่าหมึกทำไม
You have defeated an enemy.
เรียบร้อย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูก
Your team has destroyed a
ปล่อยมายังเลน กลาง
พี่ดาวกูอย่างสุดอะ
tower.
อุ๊ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Defeated.
ยังได้เลย
โอ้ยพี่ดาวกูเปิดแล้วไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิพี่ดาว พี่ดาวกูใส่แล้วน่ะ
น่าสงสาร รักอังเปานะโมอมซูชิ พอตเตอร์นี้ก็รัก มิขาดเขา
พี่ดาวพี่ดาวโอ้ เล่นจบเลยนั่น เรียบร้อย
Ally
พี่ดาว
Victory!
โอเคสนุกมากพี่ดาว
ไม่มีอันตีอ่ะเพื่อน <laughs> ไม่มีอันตีแต่พอจบได้อยู่แต่ และแล้ว เคหสถานของพวกเขา ก็ได้แตกลง ตูมฮะ
เยี่ยมไปเลย แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ของผมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปถัดไป